สวัสดี คุณครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาทุกท่านครับ ผมนายปิยพัฒน์ขาวงาม ครูโรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ครับ สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ผมได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูทุกท่านในวันนี้ เป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เกมเบ็ดเตล็ดแสนสนุก เรื่องเกมเป่ายิงฉุบหรรษาครับ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นี้ ผมได้นำมาตรฐานตัวชี้วัด ระหว่างวิชาพละศึกษาและวิชาภาษาอังกฤษ มาบูรณาการกันให้อยู่ในรูปแบบของการเล่นเกมเบ็ดเตล็ด จุดประสงค์ของการจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติตามกติกาในการเล่นเกมเบ็ดเตล็ด และสามารถนำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ได้จากการปฏิบัติกิจกรรมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับเกมเป่ายิงฉุบ คุณครูทุกท่านคงเคยได้ยินและเคยได้เล่นกันมาบ้างแล้วนะครับ เกมเป่ายิงฉุบจะมีรูปแบบการออกท่าทางเพื่อเป็นสัญลักษณ์อยู่ 3 อย่างนะครับ คือกรรไกร ค้อน กระดาษ กติกาการเล่นเกมเป่ายิงฉุบหรรษา มีรูปแบบดังนี้ครับ ให้ผู้เล่นเดินไปรอบๆบริเวณที่กำหนดให้ และรอสัญญาณจากผู้ควบคุมเกมให้จับคู่เพื่อทำการเป่ายิงฉุบ โดยผู้ที่แพ้ต้องไปต่อหลังผู้ที่ชนะ คนที่เป็นหัวแถวจะต้องเป่ายิงฉุบในรอบต่อไป แถวที่แพ้ก็ต้องไปต่อแถวที่ชนะ โดยให้เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้แถวที่ชนะเพียงแถวเดียว สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ ได้บูรณาการร่วมกับวิชาภาษาอังกฤษ เมื่อนักเรียนออกท่าทางในการเป่ายิงฉุบ ครูผู้สอนจะให้นักเรียน ได้ออกเสียงเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษในการเป่ายิงฉุบแต่ละครั้ง เช่น กรรไกรให้นักเรียนออกเสียงว่า scissor ค้อนให้นักเรียนออกเสียงว่า hammer และกระดาษให้นักเรียนออกเสียงว่า paper โดยผมจะนำสิ่งที่ได้กล่าวมานี้มาจัดอยู่ในรูปแบบ PAR-SAPS ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ซึ่งมีอยู่ 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 เร้าความสนใจ ขั้นที่ 2 ให้ลงมือทำ ขั้นที่ 3 นำเสนอผลงาน และขั้นที่ 4 สานองค์ความรู้ ในขั้นที่ 1 ขั้นเร้าความสนใจ ครูผู้สอนจะร่วมทักทายและสนทนาเกี่ยวกับเกมเบตเตเล็ด และอธิบายกฎกติกาการเล่นเกมเป่ายิงฉุบหรรษาให้กับนักเรียนฟัง หลังจากที่อธิบายเสร็จแล้ว ครูนำนักเรียนอบอุ่นร่างกาย โดยใช้เกมวิ่งเปลี่ยนจุด เพื่อเป็นการเร้าอารมณ์และความสนใจให้กับนักเรียนครับ
วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนะครับเป็นเกมเบตเตเล็ดนะครับ ชื่อเกมเป่ายิงฉุบหรรษา นะครับอ่ะทีนี้ครูขอถามหน่อยเป่ายิงฉุบทำสัญญาณมือได้กี่แบบ กี่แบบนะครับ ตอบดังๆมั่นใจ โอเค3แบบนะครับทีนี้ อย่างแรกอันนี้เรียกว่าอะไร โอเคอะไรนะครับ อันที่สอง ที่สาม โอเคนะครับถือว่าแต่ทีนี้ เราจะมาท่องสิ่งเหล่านี้ให้เป็นภาษาอังกฤษเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษอย่างแรกนะครับกรรไกรภาษาอังกฤษอะไรครับรู้ไหม ยังไม่รู้เนาะอ่ะพูดตามครูครับ scissor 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 โอเคนะครับอย่างที่สองค้อนนะครับค้อนพูดตามครูนะครับ hammer hammer นะครับอย่างที่สามกระดาษนะครับพูดตามครูภาษาอังกฤษนะครับ paper paper โอเคถือว่าเข้าใจนะครับกติกาของเกมนี้นะครับกติกาของเกมนี้นะครับคือเรานะครับจะต้องเดินในบริเวณนี้นะครับเพื่อหาคู่ในการเป่ายิงฉุบเมื่อเจอคู่แล้ว ให้จับคู่กันเป่ายิงฉุบ โดยการให้ออกเสีย เป็นภาษาอังกฤษกรรไกรภาษาอังกฤษคือ อะไรครับ scissor นะครับค้อน hammer นะครับกระดาษ paper นะครับให้เราพูดด้วยเวลาเราบอกนะครับเช่นกรรไกรปุ๊บเราพูด scissor นะครับ ค้อน hammer นะครับกระดาษ paper นะครับให้เราพูดไปด้วยนะครับให้เป่ายิงฉุบนะครับให้คนที่แพ้เนี่ยนะครับมาต่อหลังคนที่ชนะเป่าจนกว่าจะมีผู้ใดคนหนึ่งเนี่ยชนะเพื่อนทั้งห้องเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมลูก โอเคครูจะพา warm นะครับ warm up ร่างกายโดยใช้เกมการเคลื่อนไหวนะครับ กติกาของเกมนี้ก็คือ เคยเห็น marker ใช่ไหมลูก นะครับ marker นี้นะครับ ทุกคนจะได้ไปประจำอยู่ตาม marker แต่ละอันหนึ่งคนต่อหนึ่ง นะหนึ่งคนต่อหนึ่งอันนะครับเมื่อครูเป่าปุ๊บก็จะให้เราเปลี่ยนจุดนะครับให้เราเปลี่ยนจุดไปยัง marker ตัวอื่นนะครับห้ามอยู่กับ marker ตัวเดิมเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ กติกาของเกมนี้ก็คือนะครับเมื่อครูเป่านกหวีดแล้วครูพูดคำว่า เปลี่ยนจุดนะครับให้นักเรียน เปลี่ยน marker ที่ตัวเองอยู่นะครับไปยัง marker ตัวอื่นนะครับห้ามอยู่กับ marker ตัวเดิมเตรียมกันนะครับรอสัญญาณนกหวีด เปลี่ยนจุดเร็ว เร็ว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  เปลี่ยนจุด เร็วเร็วเร็ว อีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนจุด
ขั้นที่ 2 ให้ลงมือทำ ครูผู้สอนอธิบายเพิ่มเติมในกติกาของเกมเป่ายิงฉุบหรรษา และให้สัญญาณในการเริ่มเล่นเกมครับ
เดินครับเดินเร็ว หนึ่งสองสามจับคู่ จับคู่หาคู่ครับ หาคู่ ตวัดหางไปนู้นตวัดหางไปนู้นตวัดหางไปนู้น หางนู้น หนึ่งสองเริ่ม อ้าวใครชนะใครชนะ อ้าวไปต่อหลังเขาไปต่อหลังเขา
ในขั้นที่ 3 ขั้นนำเสนอผลงาน ให้ครูผู้สอนชื่นชมนักเรียนที่สามารถเป่ายิงฉุบชนะเป็นคนสุดท้าย ว่ามีไหวพริบมีความสามารถในการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดเกมนี้ หรือให้ผู้สอนสามารถเริ่มเกมนี้ใหม่ได้อีกครั้ง เพื่อสร้างความสนุกสนานให้แก่ผู้เรียน
อ้าวไปตัวหลังหาไปตัวหลังหาเลย
4 ขั้นสุดท้าย สารองค์ความรู้ ให้ครูผู้สอนสรุปความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติกิจกรรมให้กับนักเรียน เช่น นักเรียนสามารถปฏิบัติกฎกติกาของเกมเบ็ดเตล็ดนั้นๆได้อย่างถูกต้อง นักเรียนสามารถนำคำศัพท์ที่ได้จากการเล่นเกมเป่ายิงฉุบหรรษาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ทีนี้ตั้งใจฟังนะครับ สิ่งที่ได้จากกิจกรรมนี้นะครับ วันนี้เราได้คำศัพท์ไป3คำนะครับ ในการปล่อยยิงฉุบคือค้อนภาษาอังกฤษเรียกว่า hammer ใช่ไหมครับ ออกเสียงตามครู hammer กรรไกรล่ะครับ ดังๆลูก แล้วกระดาษล่ะครับ กระดาษล่ะครับ ต่อไปถ้าครูออกสัญญาณมือไหนนะครับให้นักเรียนออกเสียงนะครับออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะเยี่ยม โอเค โอเคครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย
การวัดและการประเมินผลสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้นี้ ผมจะใช้แบบสังเกตพฤติกรรมการทำกิจกรรมรายบุคคล เพื่อจะวัดว่านักเรียนมีความสนใจ มีความร่วมมือในกิจกรรมนี้เป็นอย่างไร โดยแบ่งออกเป็นเกณฑ์การประเมินระดับต่างๆครับ สำหรับกิจกรรมทั้งหมดที่ผมได้นำมาเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูทุกท่าน เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผมได้นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียน ธรรมชาติของวิชาพลศึกษา เป็นวิชาที่ active ไปในตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมการเล่นเกม การเล่นกีฬา ก็จะจัดให้มีความสนุกสนานเพลิดเพลินไปพร้อมๆกับการเรียนรู้ โดยคุณครูสามารถที่จะนำรูปแบบการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่คุณครูพบเห็นได้ตามสื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูได้ สุดท้ายนี้คุณครูท่านใดที่มีข้อแนะนำคำติชม หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้กระผมนายปิยพัฒน์ขาวงาม ครูโรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม ขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่าน ที่ให้การรับชมวิดีโอนี้ ขอบคุณครับ